สวัสดีมากมายค่ะ และขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ช่อง Waresine นะคะ และนี่คือห้องเรียนทำขนมออนไลน์กับรายการ Waresine bakery คลิปนี้นะคะไซจะพาทุกคนมาทำเมนูเค้กเลมอน layer เลมอนเคิร์ดอ่าอาจจะดูแบบ เลมอนเอะอะเลมอนเลมอนต้องบอกตรงนี้นะคะว่าเลมอนที่ไซได้มาเนี่ย ป้าเป็นคนปลูกที่จังหวัดลพบุรีนะคะ น้ำเยอะเมล็ดน้อย เปลือกเลมอนเนี่ยหนาๆเน้นๆ ฟินสุดๆนะคะ ถึงได้บอกว่าทำไมเลมอนมันถึงเยอะขนาดนี้นะคะ ไม่ต้องตกใจไปเอาล่ะท้ายคลิปเช่นเดิมนะคะ เดี๋ยวไซจะพาทุกคนไปชิมเค้กเลมอนเคิร์ดกันด้วยนะคะ ว่าแต่ท้ายคลิปมีเทคนิคอะไรและเคล็ดลับอะไรเด็ดๆก็อย่าเพิ่งรีบปิดคลิปนะ ไปดูวิธีทำก่อนค่ะ แล้วก็ท้ายคลิปไปเรียนรู้เทคนิคพร้อมๆกันนะคะ รวมไปถึงชิมเค้กเลมอนกับเลมอนเคิร์ดกับทรายด้วยละกันนะคะเอาล่ะก่อนจะไปดูนะคะ ฝากกด subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ดูผ่านทางแฟนเพจ Facebook ฝากกดติดตาม Waresine Baking Studio ด้วยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มลงมือกันเลยดีกว่าค่ะ ไปกันเลยค่ะ เริ่มต้นนะคะเราจะอบเนื้อเค้กสปันกันก่อนนะจ๊ะ มีแป้งเค้กเนยสด กลิ่นวานิลา เอส พี น้ำตาลทราย แล้วก็ไข่ไก่นะคะ พิมพ์ที่ใส่ใช้เป็นพิมพ์วงกลมขนาด สอง ปอนด์นะคะ ถัดมานะคะใส่จะใส่น้ำตาลทรายแล้วก็ไข่ไก่ทั้งหมดนะ ในเวลาช่วงนี้ใส่จะนำเนยสดนะคะไปละลายในไมโครเวฟนะ แล้วก็พักเขาทิ้งไว้ให้พออุ่นๆนะคะ เอส พี ก็จะป้ายที่หัวตีตะกร้อนะคะ เริ่มต้นเนี่ยใส่จะตีทั้งหมดเนี้ยให้เข้ากันจนขึ้นฟูเป็นลักษณะสีขาวเลยนะคะ อย่าลืมที่จะเช็คส่วนผสมด้วยเพราะว่า เอส พี อาจจะยังละลายไม่หมดนะคะ พอหลังจากนี้เนี่ยเดี๋ยวทรายจะใส่แป้งสาลีทำเค้กลงไปแล้วก็แต่งกลิ่นวานิลาด้วยนะคะ อันนี้ลืมไม่ได้เลยนะจ๊ะ สุดท้ายนะคะทรายจะใช้ความเร็วต่ำในการใส่ค่อยๆใส่เนยละลายลงไปนะคะ แล้วก็ผสมส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ หลังจากนี้เนี่ยเดี๋ยวทรายจะนำไปอบที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยหกสิบ องศานะคะ ทรายใช้เวลาอยู่ที่ สี่สิบถึงห้าสิบ นาที ประมาณนี้เลยนะจ๊ะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยนำออกจากพิมพ์ค่ะ สไลด์ชิ้นเค้กให้เป็น สาม ชั้นนะ หลังจากที่เค้กเย็นแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราข้ามไปดูกันตอนที่เราตีบัตเตอร์ครีมไอซิ่งเลมอนกันเลยค่ะ ระหว่างที่เรารอพักเค้กให้เย็นนะคะ เราจะมาตี บัตเตอร์ครีมไอซิ่งเลมอนกัน มีเนยสดเนยขาวค่ะ น้ำตาลไอซิ่ง แล้วก็นมสดนะคะ ใส่แต่งกลิ่นเลมอนด้วยนะคะ เริ่มต้นเนี่ยเราตีเหมือนเราทำคุกกี้เนยเลยนะคะ ก็คือตีเนยสดกับเนยขาวเนี่ยให้ขึ้นฟูเบาค่ะ แล้วก็ค่อยๆทยอยใส่น้ำตาลไอซิ่งลงไปเล็กน้อยนะคะ สุดท้ายเราจะค่อยๆใส่นมสดลงไปทีละน้อยนะคะ เพื่อปรับเนื้อสัมผัสสำหรับคนที่ รู้สึกว่ากินบัตเตอร์ครีมไอซิ่งแล้วเป็นทรายๆนะคะ การเติมนมสดหรือว่าน้ำมะนาวเข้าไปเนี่ย ก็จะช่วยให้เนื้อสัมผัสของบัตเตอร์ครีมดีขึ้นนะจ๊ะ สุดท้ายแล้วก็แต่งกลิ่นเลมอนนะคะ เอาล่ะเดี๋ยวทรายจะแบ่งส่วนผสมไว้สำหรับตกแต่งหน้าเค้ก แล้วก็สำหรับบีบตกแต่งเค้กนะคะ เลือกหัวบีบลายที่ทุกคนชอบได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราข้ามไปแต่งหน้าเค้กกันเลยค่ะ ถึงเวลาที่เราแต่งหน้าเค้กแล้วนะคะ ใส่สไลด์เค้กออกมาเป็นสามชิ้นนะจ๊ะ และก็ใช้ หัวบีบเป็นทรงกลมอะค่ะ กั้นเลมอนเคิร์ดไว้ก่อน สำหรับส่วนผสมของเลมอนเคิร์ดเนี่ยใส่แปะไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ หรือจะดูย้อนหลังที่คลิป How to Baking กับ Waresine ได้เลยนะคะ ทรายจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนครบนะคะ ด้านบนสุดท้ายเนี่ยทรายจะคลุมด้วย ครีมบัตเตอร์ครีมไอซิ่งเลมอนของทรายนะคะ แล้วก็ตกแต่งด้วยเลมอนสดนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวท้ายคลิปเช่นเดิมนะคะ เราจะมาชิม เค้กเลมอนไส้เลมอนเคิร์ดกันนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวทรายให้ทุกคนไปดูวิธีการแต่งหน้าเค้กเลมอนไส้เลมอนเคิร์ดกันก่อนค่ะ เดี๋ยวเราข้ามไปท้ายคลิปพร้อมชิมกันเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับการทำเค้กเลมอน layer ด้วยเลมอน curd อะในวันเสาร์ที่ผ่านมานะคะทรายคิดว่าทุกคนน่าจะได้ดูวิธีการทำเลมอน curd กันเรียบร้อยแล้วนะคะทรายก็เลยนำเลมอน curd ตัวนี้ค่ะ มาทำเป็นเค้กเลมอน เออ layer ด้วยเลมอน curd อีกทีหนึ่งอย่างที่ทรายบอกไปนะคะ ในวันเสาร์ที่ผ่านมากับ How to Baking กับ Waresine นะทรายบอกไปแล้วว่าเลมอน curd สามารถอยู่ที่ไหนได้บ้าง ก็มี สี่ ที่ด้วยกันใช่ไหมคะ filling topping แล้วก็อยู่ใน trifle นะ แล้วก็อีกอันนึงคืออยู่ในค็อกเทลอะสำหรับเลมอน curd ของทรายนะคะทรายก็เลือกที่จะนำมาเป็น filling ก็คือเป็น layer ของเค้กเลมอน คลิปนี้นั่นเองค่ะเอาล่ะสำหรับเทคนิคอื่นๆนะคะ ก็สามารถดูเพิ่มเติมได้ที่แฟนเพจ Facebook Waresine Baking Studio ด้วยนะคะสำหรับการอธิบายรายละเอียดในคลิปนี้นะคะทรายจะอธิบายสั้นๆ เพราะว่าทุกคนไม่อยากดูยาวๆถูกต้องไหม ถ้าเกิดว่าใครชอบอ่านเลือกที่แฟนเพจ Facebook นะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากดูแบบสรุปง่ายๆ เข้าใจง่ายดูที่ช่อง YouTube Waresine แล้วก็รายการ Waresine Bakery นั่นเองค่ะเอาล่ะ เดี๋ยวตอนนี้เราจะมาชิมเค้กเลมอน layer เลมอน curd กันเลยดีกว่าค่ะ ตอนนี้ถึงเวลาแล้วนะคะที่เราจะชิมเค้กเลมอนกับเลมอน curd อ่ะเป็น layer นะคะใส่เลือกเนื้อเค้ก sponge เพราะว่าเนื้อเค้ก sponge เนี่ยเขาจะมีความหนักและแน่นอารมณ์คล้ายๆแบบ แต่เขายังให้ความนุ่มนะอ่ะต้องบอกตรงนี้ก่อนว่าเขายังให้ความนุ่มใส่เลือกคล้ายๆกับเนื้อ butter cake นั่นเองค่ะ เพราะว่าให้อรรถรสในการกินที่สำคัญคือยังช่วยซึมซับความเปรี้ยวจากเลมอน curd ได้นะคะทำให้ไม่รู้สึกเลี่ยนมากเกินไป แต่ว่าถ้าเกิดว่าเลือกเป็นเนื้อเค้กชิฟฟ่อนจะเป็นยังไงก็คือเขาจะซึมซับความเปรี้ยวค่อนข้างเยอะ เพราะว่าเนื้อชิฟฟ่อนมีความนุ่มฟูเบากว่าเค้ก sponge นั่นเองค่ะทรายก็เลยเลือกเป็นเนื้อเค้ก sponge สำหรับการทำเค้กเลมอน layer เลมอน curd นั่นเองค่ะ โอเคเราชิมกันเลยดีกว่าทุกคนบอกว่าพูดเยอะรำคาญ <laughs> ไม่ว่าจะปีไหนๆ ถ้าทรายเต็มใจตั้งใจทำคอนเทนต์ให้ทุกคนนะคะ ฟังนิดนึงนะ ทุกคนจะได้ประโยชน์จริงๆนะคะ อันนี้จากใจจริงเลยนะ โอเค มาดูกันเลยดีกว่านะคะ เห็นไหมว่าเลมอน curd เป็นยังไงคะ โอ้ เยิ้มแบบเต็มคาราเบลเลยอ่ะถัดมานะคะใส่ใช้เนื้อเค้ก sponge บอกไปแล้วนะจ๊ะ ด้านบนนะคะเป็นบัตเตอร์ครีมเลมอนไอซิ่งอ่าคือการเพิ่มเติมเนี่ยทุกคนสามารถที่จะเพิ่มเลมอนน้ำเลมอนก็ได้นะคะหรือว่าจะเป็นนมสดแบบทรายก็ได้ แล้วก็แต่งกลิ่นเลมอนสักนิดนึงให้ได้อรรถรสในการกิน โอเคไหม แล้วก็ให้กลิ่นมันตลบอบอวนอะหอมอยู่ในจมูกอย่างนี้นะคะ ด้านบนก็ใช้เลมอนสด แต่ว่าถ้าเกิดใครเบื่อและเลมอนสดหรือว่าจะทำเป็นเลมอนเชื่อมก็ได้ อันนี้แล้วแต่ทุกคนถนัดเลย โอเคไหมอะไรชิมกันเลยดีกว่าค่ะ จะบังหน้าตัวเองทุกคลิปไม่ได้เนาะอ่ะต่ำๆ ตัดลงไปเลย อืม อืมอืมอืมโอ้ มันเข้ากันน่ะ ความเปรี้ยวกับความหวานแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครไม่ชอบบัตเตอร์ครีมไอซิ่งนะคะทรายแนะนำนะอ่ะ อธิบายนิดนึงแนะนำว่าถ้าเราทำบัตเตอร์ครีมไอซิ่งเนี่ย เนื้อสัมผัสของไอซิ่งจะมีความเป็นทรายๆใช่ไหมคะแบบกินแล้วเหมือนเรากำลังกินอะไรบางอย่างอยู่ ซึ่งเป็นเม็ดๆอารมณ์คล้ายๆเหมือนเรากินแอปเปิลซึ่งทรายจำไม่ได้นะว่าแอปเปิลตัวนั้นน่ะเนื้อเป็นแบบไหนแต่ลักษณะแบบนั้นเลย ก็ให้ทุกคนนะคะเพิ่มนมสด เพิ่มนมสดเข้าไปนะ ถ้าสมมติว่าบัตเตอร์ครีมอ่ะเราเติมน้ำเลมอนเนี่ยให้เพิ่มนมสดเข้าไปอีกนิดนึง คือต้องเพิ่มเข้าไปเพื่อที่จะปรับเนื้อสัมผัสของบัตเตอร์ครีมไอซิ่งเนี่ยให้เขา smooth มากขึ้น ให้เขานุ่มลิ้นมากขึ้น ไม่มีความเป็นทรายๆเหมือนที่บางคนไม่ชอบนะจ๊ะ ประมาณนี้อ่ะชิมอีกคำหนึ่งอืม คือจะบอกว่าเลมอนเคิร์ดที่กินเข้าไปอ่ะ มันโบ๊ะบะโบ๊ะบะในปากมากอะโบ๊ะบะคืออะไรรู้ไหมความเปรี้ยวอะทำให้น้ำลายสออะอืม น้ำลายคือแบบเต็มคาราเบลมากในปากอ่ะลองไปทำกันดูแล้วกันนะคะเอาล่ะขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบคลิปด้วยละกันนะคะสำหรับ อี พี หน้าไซจะพาไปทำเมนูอะไรติดตามกันได้ที่รายการ Waresine Bakery ค่ะ ก่อนจากกันนะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามาดูช่อง Waresine เป็นครั้งแรกฝากกด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็อย่าลืมติดตามที่แฟนเพจ Facebook Waresine Baking Studio ด้วยนะคะ แล้วเราเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะ กับรายการ Waresine Bakery ค่ะสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ
Sorry ass D J.